ฮัลโหล
สวัสดีค่ะติดต่อ ค่ะ
พูดอยู่ค่ะ
ค่ะติดต่อมาจากฝ่ายสำรวจของกรมที่ดินนะคะ
ค่ะ
ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะคุณพี่ได้รับเอกสารแจ้งเตือนการอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันแล้วหรือยังคะ
แจ้งเตือนอะไรเอ่ย
ของ คือตรงเนี้ยคืออ่าให้อัปเดตตรงนี้คือว่ามันจะมีกลุ่มนอมินีค่ะหรือว่ากลุ่มชาวต่างชาติหรือว่ากลุ่มนายทุนค่ะคุณพี่เขากวาดพื้นที่กันอ่าเพื่อไปเก็งกำไรในอนาคตทำให้ไม่ทราบว่าคนไทยเราเนี่ยอาศัยอยู่เองไหมค่ะตอนนี้อยากให้อัปเดตตรงนี้ไม่ทราบว่าคุณพี่สะดวกเดินทางมาด้วยตนเองไหมคะ
เขาเร่งเร้าให้เราทำ เข้าไปกดของเขาอะค่ะ แล้วเขาก็จะดึงข้อมูลทางการเงินของเราอะ ทางธนาคาร ถ้าเราไม่ทำอะไรก็ เขาก็ทำอะไรไม่ได้